โอ้โห ผิวสวยมาก ใส่ลงไป สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของกินถิ่นอีสานนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูผัดกะเพราปลาทูนะคะ มาดูปลาทูนี้สวยมากนะคะ ผิวสวยมาก มันมาก วันนี้เราจะใช้ปลาทูทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เราจะนำไปทอดก่อน ทอดให้กรอบๆก่อนนะคะ เราถึงจะ เอาไปผัดกะเพรา ตรงนี้ก็จะเป็นกระเทียม ใส่เยอะหน่อยนะคะ ตามชอบ พริกแดง นะคะ วันนี้เราไม่ได้ใช้พริกแห้งนะคะ เราใช้พริกแดงสดเลย นี่เลย ผัดกะเพราอันนี้ขาดไม่ได้นะคะ ต้องมีกระเพราสวยๆนะคะ สวยๆหอมๆด้วยนะคะ อันนี้เราจะเด็ดเอาแต่ใบกับยอดนะคะ มาดูเครื่องปรุงของเรา เราใส่อะไรบ้างนะคะ ซอสหอย ซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาลนะคะ ตามชอบนะคะ น้ำตาลใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมส่วนผสมของเรานะคะ กระเทียมของเราวันนี้เราจะไม่โขลกเอา เราจะสับเอานะคะ เห็นกระเทียมสับจะได้เป็นชิ้นๆนะคะ จากนั้นเราก็มาหั่นพริกของเราต่อนะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาเด็ดใบกะเพราของเรานะคะ หอมๆสวยๆเลย นี่นะคะ เราก็เอายอด ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการแกะปลาทูของเรานะคะ ปลาทูของเรามีแต่ตัวสวยๆเลยเห็นไหมคะ อุ้ยเหลืองกรอบน่ากินมากนะคะ วันนี้เราจะใช้ถุงมือในการแกะ นะคะ ถุงมือสำหรับทำอาหารโดยเฉพาะเลย วิธีแกะก็ไม่ยากนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แต่มือของเรานี่แหละค่ะ แกะเลย นี่ ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยมาก แล้วเราก็เอาก้างออก ก้างออกนะคะ เวลาทอดปลาทูส่วนที่เราจะกินเป็นที่แรกก็คือ ตานะคะ หัวเราจะเก็บไว้นะคะ กรอบดีอร่อยด้วย ตรงไหนแข็งๆแล้วก็ดึงออกนะคะ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อกับหนังกรอบๆ ตรงนี้เป็นก้างแล้วก็ดึงออก สวยๆเลยค่ะ ปลาทูทอดเอามาแกะเรียบร้อยพร้อมผัดกะเพราแซ่บๆเลยค่ะ ปลาทูทอดของเรานะคะ บางทีลืมบอกไปว่าตรงกลางเนี่ยค่ะ บางทีมันจะมีก้าง แล้วก็ดึงออก ดึงออก ดึงออก เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยพอนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับของเราลงไปนะคะ ใส่เยอะหน่อยตามชอบ ถ้าเราชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ผัดให้หอมๆสักหน่อยก่อนค่ะ ชอบค่ะ โดยส่วนตัวชอบกินกระเทียม ตามชอบเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะ ใส่พริกลงไป เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ใส่เครื่องปรุงไปก่อนเลย อันนี้จะเป็นซอสหอย ใส่ลงไป ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ลงไป ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลตามชอบนะคะ ชิมรสชาติดูนะคะ พอดีแล้วค่ะ เติมซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อยพอนะคะ เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เวลาเราผัดจะได้แบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ เวลาคลุกกับข้าว เอาปลาทูแกะของเราใส่ลงไป คลุกให้เข้าเนื้อก่อนนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เวลาคลุกกับข้าวจะได้แบบคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนะคะ ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก ปลาทูเราทอดมาแล้วนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วหลังจากนั้น ใส่ใบกะเพราของเราลงไป นี่ค่ะ ปิดไฟ นี่ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ กะเพราปลาทูของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกะเพราปลาทูของเรา โอ้โห น่ากินมาก เมนูกะเพราปลาทูทอดพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้เด็ดมากนะคะ กะเพราปลาทูทอด ปลาทูทอดกรอบๆนะคะ ใส่กระเทียมเยอะๆนี่ชอบมากเลยนะคะ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันได้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ขอตัวไปกินกะเพราปลาทูทอดคลุกข้าวแซ่บๆก่อนนะคะ